ไปมาดูรถแต่งกันบ้างวันนี้V-Cross 4ประตูสวยๆไปมานี่มานี่เดี๋ยวพาไปดูมา นี่เลย จัดแบบให้เต็มๆเลย มีอะไรบ้างเพิ่งออกรถไปประมาณ ออกรถอาทิตย์หนึ่งก็แต่งเลยเข้าแต่งเลยนี่ อย่างแรกเลยกันชนหน้า Hamer โหไปไง แบบนั่งโคตรดุแบบโคตรดุอ่ะ นี่ ช่วงล่างนี่ เป็นไง UNICORN ชุดยก UNICORN นะครับโอ้โหแบบ สวยๆอ่ะแบบ แบบว้าวๆอ่ะ เนี่ยดูยาง STT Pro ด้วยนะครับโอ้โห3157 56โคตรว้าวอ่ะ และมานี่นะนี่ดูนะ ชุดบันไดอัจฉริยะ เปิดปุ๊บ ไหลปั๊บปิดปุ๊บเก็บปั๊บนี่ สุดยอดอ่ะ super arm สีน้ำเงินโอ้โหมันแม่ง สุดยอดมากนะครับง่วนกันแข้ง V-Cross โอ้โหสีน้ำเงิน เข้ากัน match เลยอะ roll bar ก็ Hamer นี่โอ้โหกันชนท้ายก็ Hamer มีตัวลากจูงด้วยนี่ ลากจูงมาให้ครบเลยนะครับ เป็นไงโอ้โห V-Cross ของเรานะแม่งก็สุดยอดแต่งให้สวยๆจะแต่งแบบแนวไหนนะครับจะแต่งแบบออฟโรดจะแต่งแบบแนว racing โอ้โหเราทำได้หมด Isuzu แต่งอะไรก็สวยนะประมาณโอ้ แล้วเดี๋ยวดูคันใหม่มันมีแต่งแนวแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำมารีวิวให้ดูกันอีกสนใจจะแต่งแบบนี้ หรือว่า อยากรู้ราคาชุดแต่งยังไง ทักหาเรานะครับเดี๋ยวเราให้คำปรึกษาได้โอเคเจอกันใหม่คันหน้าไปก่อนบ๊ายบาย เราไปคืนครับ